สวัสดีจ้า อันเช้ามื้อนี้ยายไหวอีทำลาบหมูเด้อ มื้อนี้วันศีลสิบห้าค่ำ เออ เบิ่งวิธียายไหวลาบหมูเด้อ เออ พี่น้องเนาะกินนำกัน หมูฟักไปแล้วค่ะ ฟัก ฟัก ฟักไปแล้วล่ะ ยายไหวต้มเครื่องใน เออ ผู้ใดเครื่องใน ออกอายทวนๆนะ ไล่ซอยเครื่องใน ไว้เอาสิพี่น้อง นี่ ยายไหวมักหนังมัน มันมันหอม อัน ไส้ ตันไส้อ่อนนะก็ซะ อ่ะยายไหวมักอันนี้มันตับบ่ซะอันน้ำต้มมันท่านเฮา เฮ็ดน้ำต้มมันใส่ตะไคร้ใส่ อันฮากผักชีอันให้ให้น้ำมันหอมๆนะดิฮากผักชีแล้วก็เอาบักพริกใส่อะซะ แล้วก็เกลือใส่น้ำน้ำต้มเครื่องในมันนะเออแล้วก็ปรุงไว้นี่ก่อนจ้ะแล้วก่อนอื่นท่าน เอายายไหวปรุงไว้พี่ เออก่อนอื่นท่านยายไหวอีอัน ล้วนหมูเด้อบัดนี้นี่ตั้งกระทะขึ้น เออ ตั้งกระทะขึ้นแล้วก็เอาหมูลงมาซะ โอ้ขา <laughs> ขายายไหว เออยายไหวเอาหมูลง เออ แล้วก็คั่วหมูจ้ะให้มันได้ได้ เออ คั่วคั่วหมู ให้มัน ให้มันสุกเข้ามาไปนี่ เออคั่วหมูให้ให้มันสุก ให้ มันอัน อันมันเฮ็ดเฮาบ่ค่อยกินดิบลาบหมูนะพี่น้อง เฮาเฮาลาบสุกเอา เฮาบ่ค่อยเฮ็ดอัน ดิบ เพราะว่าเฮ็ดสุกน้ำปลาแดกอะให้มันสุกโลดเฮาเฮาเอาใส่น้ำกันจักหน้อยบางคนเพิ่นก็บ่ใส่คนอันคันคนไทยเพิ่นลาบหมูที่เพิ่น เพิ่นก็บ่ใส่ แต่แม่งเป็นคน อีสานคนไทยลาวเฮาแล้วก็ไทยพวนเฮาแล้วก็ ใส่อันปลาแดกนะมันนัว แม่ว่านะมันมันนัว เฮาก็หั้นอย่าใส่หลายเพราะว่าหมูนี่มัน เพิ่นบ่ให้ใส่ปลาแดกอันบางคนเขาว่าโอ๊ยมึงใส่ปลาแดกให้มันเหม็นโอเอาจ้าอันมันอันภาษาบ้านแม่มันเหม็นโอมันคือเหม็นปลาแดกนะ แต่เพิ่นสิใส่พวก น้ำปลาเป็นเกลือ อันอื่นเลยจ้ะ อันว่าพื้นอันลาบหมูนะ เออแล้วแม่ไปเข้าไปเอาบักนาวคนเอาบักนาว มาใส่ก็ลืมไปมาไว้ก่อนลืมลาบหมูต้องมีบักนาว ตัด เออคั่วสุกให้มันคั่วคั่วหมูเขาให้มัน ให้มันสุกซะก่อน แล้วก็มาตั้งไว้ เขาต้มเครื่องในให้ให้มันเปื่อยแด่ แนวผู้เฒ่าคันต้มบ่เปื่อยให้มันย่ำบ่แลก เออย่ำย่ำบ่แลก อืมอันคนให้มัน ให้มันสุก ให้ให้มันสุก ทั่วก่อน คันมันสุกแล้วหั้น แม่นเอาไว้เอาหยังกะบ่บูด มันบ่เสียนะ มันบ่เสีย เพราะว่ามันสุกมันหยังนะ แม่นเฮาตั้งไว้โอ้ย สามโมงสี่โมงสิกะ บ่บูดอันเพราะว่ามันสุกมันมันบ่คืออันดิบแล้วมันอังนะ เอาแล้วตัวพี่น้องมันมันเพื่ออันนั้นมันก็ เย็นดอกแม่ว่านะเพื่ออัน มันก็เย็น แม่เอาอัน ตั้งผ้าเหมือนก่อนเด้อนี่นี่ เออเอาใส่ผ้านี่มันรับความร้อนได้อันนี้ จ้ะแล้วก็ โอ้อย่าฟ้าวล่ะแม่เอาน้ำปลาแดกสุกใส่ ใบอันจักหน่อยก่อนมันมันสุก เอา อืมเอาใส่เท่านี้ก็พออันน้ำปลาร้าสุกนะเออจ้ะหมักไว้หัวมันร้อนๆสิก่อ เออหมักไว้หมักหมักหมักข้างนี้ไว้มันสุก มันร้อนไว้ เออ หมักกันไว้ แล้วก็ก่อนอื่นแล้วก็เริ่มมาซอย ซอยหนังหมูบัดเนี่ย นี่ซอย อะไรน้อมันค่อยบ่ฮ้อนหลายเออ นี่นี่ที่จริง เอาไว้ข้างนึงก็ได้นะล่ะแม่ว่าบ่หรือไดมันก็ บ่เปื้อน อืม นี่ซอย แล้วแต่ความเหมาะสมเฮา ซอย มัน แล้วแต่ความเหมาะสมเฮาว่า เอาตอนสำใดสำใดนะแต่ยายไหวว่ามัก มันบ่แลบหลาย อันมันบ่น้อยหลายนะมันค่อยแซ่บ <laughs> อาศัยอาศัยยำมัน ให้มันติด ให้มันติดอันตอนเครื่องในให้ก่อ <laughs> ยายไหว ยายไหวว่ามันแซ่บดีแล้วมันมันธรรมชาติมัน นั่นดี อืมซอยเครื่องในยังสีซะ เออหนังอันนั้นอันไส้มัน อันนี้หนังมันบัดเนี่ย ค่ะยายไหวมักอยู่แล้ว บางคนนั้นเพิ่นบ่มักกะหังแม่นเอาแต่มักไผมักมันแต่ลาบหมูนี่ยายไหวมักมัน มันมันมันค่อยแซ่บนะ คันบ่มันมันบ่แซ่บ <laughs> เฮาก็กินสมมาพาควรเฮาอันก็บ่แม่นว่ากิน กินเอาโพดเอาเหลืออันก่อกินจังเส้นกับไขมันหลาย อันนี้เฮากินพอ ว่ามันอร่อยอะซะ อันเพิ่นว่ามันอยู่ที่การกิน บางคนนั้นโอ้ย บ่ว่าอันใดมันให้โทษเบิด เพราะว่าเฮากินเฮากินหลายหั้นนะกิน กินเกินประมาณคันว่ามันว่าหยังอะซะ เพิ่นว่ามีหยังก็กินได้ อันแต่เฮาก็ รักษาประมาณเฮาเอาหั้นนะว่า ส่ำนี้ส่ำนี้อะซะ เฮาเฮากะเฮาเอาเฮารักษาตัวเองเอา ก็หั้งแม่นอยู่ดอกยายไหวก็ได้อันใดมักก็หั้งกินหลาย อัน มันแซ่บก็ แล้วคันยามมื้อแลงก็หั้งบ่ปานใดคันมื้อเช้าเฮากินแล้วเฮาย่างเฮาเดิน เฮาเฮาย่างเฮาเดินไปนะมันก็พอออกกำลังกาย อย่างน้อยๆมันก็มีแฮงเด้พี่น้องมันมีวิตามิน อันอันเนื้อก็ได้แบบที่ว่าคันบ่ว่านั่นน่ะ แม่มักบุนี่ตับมันนะพี่น้อง เขาก็เอาให้หลายหลาย นี่อันก็ซอยเครื่องใน ก้อยว่าซั่นน่ะเฮ็ดเอา คันเฮาพอเฮ็ดได้นะพืชผักสวนครัวเฮาก็ปลูกเอาว่าซะ แล้วมันเลิศอัน ใด ก็เอามาเฮ็ดมาทำเอาได้กิน หลายคน คือเฮา มีลูกมีเต้ามีนั่นจังซี้มี พ่อมีแม่จะได้กินนำฮอดใส่จะหั่นขันหมาก เพราะว่าเพิ่นผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่จังซี้ก็บ่แม่นว่ามีแต่เฮาทานคันเฮาเฮ็ดประจำวันนะอืมจังซี้ อันนี้อันนี้เครื่องในแม่ซอยแล้วอันนี้ซุมตะไคร้บัดนี้แม่เอาหอมมามาซอยบัดเนี้ย อันเอาหอมที่แม่เตรียมไว้นะ แม่ล้างไว้แล้วมันค่อยทันพูดอะ พี่น้อง เออ อันเฮาอันใดก็ให้มันทันโลดอันแม่ล้างไว้ ล่าเฮา ยามมื้อเช้าหั้น เฮาหยิบเอามันก็ง่าย ตายายไหวก็หั้งบ่ดี หอมเปรย์อยู่ใส่อันนี้แม่อีซอยหอมเปรย์ก่อน เออเอาตามส่วนมัน อันแนวยายไหวล้างยามมื้อแลงมันมืดพี่น้อง เออส่วนหอมเปรย์เฮาอึดเนาะจ้ะ เออเพราะว่าหอมมันหลายอยู่แล้วใส่ลงไป ทั้งยังบ่ได้ไปเอาอันนั้นมาโรย อันหยังก็ใบใบหอมใบหมุนว่าสิวะเพิ่นเว้านะ อืมจ้ะ มีดแย่งบ่เข้า เอออันนี้หอม หอมเปเนี่ย เพิ่นฮ้องหอมเป หอมอัน หอมอันหยังก็หอมแม่ฮ้องหอมเปบางคนเพิ่นหอม หอมอันใดล่ะ แม่ก็หึงหองตาแป้วหอมเปมาเด้ซะอันแม่หองนะภาษาบ้านแม่ดิผักบัวกับปลูกเองพี่น้องขาวขาวอันเพราะว่ามันมันงามมันพืชธรรมชาติเฮาเฮาอยากใส่เท่าใดเฮาก็ใส่ได้เพราะว่ามันของเฮาบ่ได้ซื้อพอผ่อนสิบบาทยี่สิบบาทคอยว่าแม่ว่าดีอยู่ดอก การที่เฮาบางคนเพิ่นก็อันบ่มีแปลงมีหยังหั้นเฮามีกระถางหั้นก็ปลูกได้เอาดินที่เป็นถุงหั่นล่ะมามาใส่มาหยังนะเอาดินที่เป็นถุงหั่นล่ะเด็กเครื่องในแล้วแล้ววันนี้แม่ก็เตรียมหอมบัดเนี่ยเออเตรียมเตรียมหอมหั่นไว้หอมเปหอมอย่างได้แต่มักจั่งซะล่ะมักหลายมักน้อยอะซะแล้ววันนี้แม่เอาผักชีที่แม่ล้างแล้วเนี่ยอันแม่ฮ้องหอมปลอมนี่ฮากอ่อนๆมันนั่นใส่ตุ้มได้นี่แม่ฮ้องหอมปลอมหอมปลอมอันที่มันเป็นเป็นอันเพิ่นเอาไปใส่อันต้มมันน่ะนะฮากมันนะเพิ่นอีหอมน้ำซุปมันนะน้ำซุปมันนะอันอันนี้หั้นค่อยแม่นแม่ฮ้องผักชีเนี่ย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 อัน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 นี้อันบ้านแม่ฮ้องผักสีแต่ใส่ลาบบ่ได้เนี่ยใส่พวกแกงพวกซุปพวกหมกพวกหยังหั้นใดเพราะว่ามันใส่ลาบมันขิวคันสาแม่นี่ดิแม่แยกไว้นะเออแม่แยกไว้เนี่ยอันอันนี้อันอันนี้มันต้นอันซอมดอกแก่มันทั้งบ่แม่นผักสีมันเป็นอันผักอันนี้ล่ะนี่นี่มันนี่หอมแม่ว่านี่แม่ล้างไว้นั่นแล้วเราก็ตัดออกอันเนี้ยเพราะว่าเราเราบ่ได้อันใส่อันต้มเทื่อเออเราบ่ได้ใส่ต้มเทื่อเอาที่มันใส่ลาบก่อนน่ะซะเอาเอาที่มันใส่ลาบก่อนเราก็ซอยเอาแล้วแต่เรามักใส่หลายใส่น้อยบางคนเพิ่นก็มักอันใส่หอมบัวแดงนำอันคันหอมน้อยหรือซอยเหลือตัวเองน่ะซะนั่นล่ะอันนี้หอมหอมอันที่อันแม่หอมหอมปลอมเด้อนะอันนี้อันนี้ผักชีอย่าเอามาไกลตะไคร้ก็บ่ใส่เพราะว่ามันเป็นพืชจืดอันตะไคร้นะก็แม่ว่านะมันมันเป็นพืชจืดนี่เดี๋ยวคันมักหอมแดงนะมักหอมแดงท่านก็ซอยอีกก็ได้เออเออสลับวิธีทำกดไลค์กดแชร์ว่ะเออให้ยายไหวเด้อคอยส่งมึงยายไหวคนต่อไปเด้อเท่านี้แหละจ้าสวัสดีจ้าเออ